สวัสดีครับอยู่ผม Tar OldSailor นะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับการใช้ Waterborne นะครับ Surf Adapter เนี่ยในการเปลี่ยนเจ้าตัว Street Skateboard หรือว่า Longboard Cruiser Board อะไรเนี่ยครับให้เป็น Surfskate นะครับเพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยก็คือผมอยากจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาแนะนำเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เห็นกระแส Surfskate มันมาแรงนะครับช่วงเนี้ยช่วงต้นปีจนมาถึงช่วงตอนนี้นะครับมันแรงมากแล้วราคา Surfskate มันสูงมากนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะชื่นชอบมันหรือเปล่าเราจะชอบกีฬานี้หรือเปล่าหรือเราจะเล่นมันไปได้นานแค่ไหนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัว Waterborne Surf Skate เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่ง option นะครับที่ราคาถูกกว่าการไปซื้อ Complete Surf Skate มาใช้นะครับแล้วมันยังทำให้เราได้รู้ feel ที่แบบว่า Surfskate ในระดับสูงๆนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าถ้ามัน 3,000 กว่าแล้วเนี่ยมันประมาณ 3,500 ถึง 4,000 นะครับเจ้าตัวเนี่ยทำไมไม่ไปสั่งเจ้าตัว Surfskate จีนมาเล่นเลยล่ะก็ผมอยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งก็คือ มันจะให้ feel เราได้ไม่เหมือนกันนะครับมันจะไม่ได้ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่ว่าไอ้ตัวเนี่ยมันสามารถเกือบไปถึง feel ของพวก Surfskate แบรนด์ top ๆแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย feel มันจะใกล้เคียงกับ Surfskate ที่แพงๆที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ลองตัวนี้มากกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการประกอบนะครับเจ้าตัว Surf Adapter Waterborne เนี่ยเข้ากับเจ้าตัวนี่วันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับเป็น Skateboard street Skateboard ธรรมดา8นิ้วนะครับเดี๋ยวจะลองดูไม่ได้เปลี่ยน truck ไม่เปลี่ยน truck ไม่เปลี่ยนล้อไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับแค่ใส่เจ้าตัว Waterborne เข้าไปแล้วก็ลองเล่นกันดูนะครับโอเคไปกันเลยครับนะครับเราก็จะมาดูกันว่าในกล่อง Waterborne Skateboard เนี่ยครับมีอะไรบ้างนะครับก็ ขึ้นมาก็จะมีเจ้าตัวสติกเกอร์นะครับของ Waterborne นะครับแถมมาอย่างนี้แล้วก็จะมีนี่ครับ เจ้าตัว front adapter นะครับ surf adapter ข้างหน้าแล้วก็จะมีตัว rail adapter นะครับก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ด้านหลัง แล้วก็จะมีพวกน็อตนะครับต่างๆนะครับ4ถุงนะครับก็จะมีแค่นี้ในกล่องโอเคครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันโอเคครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปผมก็จะถอดเจ้าตัว truck นี่นะครับออกมาก็คืออุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องมีอาจจะเป็นพวก skate tool นะครับที่เราต้องมีนะครับเป็นสำหรับคนที่เล่นสเก็ตหรืออะไรก็พยายามหาซื้อมาไว้นะครับตัวเนี้ย skate tool ก็ได้จะเป็นตัวบล็อกอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นเบอร์10แบบปกติก็ได้นะครับแล้วก็ไขควงหรือว่าไขควงที่ อยู่ใน skate tool ก็ได้นะครับโอเคตรงนี้ผมก็จะถอดเจ้าตัว truck ข้างหน้าออกก่อนนะครับก็ถอดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ถอดนี่ครับ truck หน้าแล้วก็หลังเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำเจ้าตัวนี้ครับมาใส่แทนในตำแหน่งนี้นะครับในส่วนของ ด้านหน้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราประกอบตรงนี้นะครับก็คือจะมีน็อตเนี่ยครับจะสังเกตว่า จะมีน็อตที่เป็นเจ้าตัว หัวอย่างนี้นะครับให้เราเอาไว้ประกอบ truck กับแผ่นนะครับที่หัว จะมีความเนี่ยครับ โค้งๆเป็นเหลี่ยมๆตรงนี้ครับ แล้วเราก็ประกอบติดแผ่นไปได้เลยนะครับ ครับพอเราใส่เจ้าตัว surf front surf เนี่ยเรียบร้อยแล้วให้เราเอา truck ของเรานะครับมาใส่นี่ครับเข้าไปตรงนี้ แต่บางคนเขาจะใส่แบบเป็น reverse อย่างนี้นะครับแต่ผมก็จะใส่แบบปกติที่ Skateboard มันเป็นครับ ตรงนี้มันจะมี น็อตนะครับที่เป็นหัวเหลี่ยมนะครับข้างหน้าให้ใช้เป็นน็อตหัวเหลี่ยมนะครับแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีช่องนะครับข้างในของมันที่ว่าเป็นเหลี่ยม รับกับเจ้าตัว น็อตพอดีนะครับ โอเค ก็ขันน็อตไว้ก่อนนะครับ เล็กน้อย ตัวหน้านี่ครับจะใส่ง่ายกว่าตัวข้างในนิดนึงนะครับ ตัวข้างในเราอาจจะต้องง้างเจ้าตัว อะแดปเตอร์นะครับเพื่อให้เอาน็อตเข้าไปได้ นี่ครับอาจจะต้องง้างออกมาด้านข้างนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับให้ลงร่องของมันข้างใน นี่ครับหลังจากด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับก็ให้สังเกตเอาตัวหนังสือนี้นะครับ Waterborne Rail Adapter นี่ครับ หันหน้าเข้ามาหาเจ้าตัว Front Adapter นะครับให้ไปฝั่งนี้แล้วก็นะครับใช้น็อต ตัวนี้นะครับเจ้าตัวหัวเนี่ยครับหัวล่มตรงเนี้ย ในการยึดนะครับ โอเคครับหลังจากติดตั้งเจ้าตัว Rail Adapter เรียบร้อยแล้วให้เรา นี่ครับใส่เจ้าตัว Truck นะครับด้านหลังเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ใช้น็อตนะครับที่มีให้เราอีกชุดหนึ่ง ก็ติดตั้งเข้าไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากนี้เราก็จะ เริ่มได้เล่นแล้วนะครับ จะเห็นว่าทุกขั้นตอนเนี่ยครับที่เราทำกันเนี่ยมันต้องใช้ทักษะ ช่างเบื้องต้นแบบเล็กน้อยนิดนึงนะครับถ้าใคร ไม่ถนัดจริงๆก็ลองเอาไปให้ช่างนะครับหรือผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสเก็ตเนี่ยครับให้เขาประกอบให้ก็ได้นะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราจะทดสอบกันเล็กน้อยนะครับว่ามันจะใช้งานได้เหมือน Surfskate จริงๆหรือเปล่านะครับตามที่เขาโฆษณาไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปลองเลย สำหรับในความคิดนี้ ของผมนะครับสำหรับเจ้าบอร์ด custom แบบนี้นะครับ ที่เราซื้อ Waterborne Adapter มาใส่ ก็แบบยังไงอ่ะพูดถึงข้อดีข้อเสียมันสักหน่อยนะครับสำหรับผมไม่ใช่โปรไม่ได้เก่ง <laughs> แล้วก็ไม่ได้หัดอะไรด้วยคือแบบก็เล่นไปเรื่อยๆก็คือเล่นตามที่เขาเล่นก็มองดูว่าในส่วนตัวนะครับความคิดก็คือข้อดีของมันก็คือราคามันไม่ได้สูงมากนะครับคือเราสามารถเอามาลองได้ถ้าเรามีบอร์ดอย่างอื่นอยู่แล้วหรือว่าเราจะลอง ซื้อบอร์ด cruiser board อะไรธรรมดาหรือว่า Skateboard อะไรที่เราอยากเล่นอยู่แล้ว มาลองกับตัวเนี้ยก็เป็น option ที่ดีถ้าเราไม่ได้ชอบ feel มันจริงๆก็ใช้ดีๆไม่ต้องรุนแรงกับมันมากแล้วก็ถอดขายเป็นมือสองไปครับอย่างน้อยก็ ไม่ได้ขาดทุนมากครับอย่างน้อยเราได้ลอง feel ว่าเราไม่ได้ชอบจริงๆหรือว่าเราชอบจริงๆเราอาจจะขยับไปเล่น แบบว่าเป็น Surfskate จริงๆจากแบรนด์ดังๆนะครับก็เป็นตรงนั้นได้แต่ข้อเสียที่ผมมองว่าก็คือ มันต้องอาศัยทักษะ basic ของ ฝีมือช่างอะไรประมาณนี้ครับมันต้องใช้ทักษะตรงนี้ basic เล็กน้อยนะเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะเพื่อจะประกอบมันถ้าคนไม่ถนัดหรือว่าไม่อยากจะจับพวกเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ก็ แนะนำว่าให้หาคนที่ถนัดแล้วก็ให้เขาประกอบให้นะครับแล้วก็ ถ้าเป็น setup แบบนี้เลยข้อเสียมันคือด้วยล้อที่มันเป็นล้อสเก็ตที่มันแข็งมันจะลื่นเราจะ ถ้าใครเอามาเริ่มฝึกแบบว่าฝึก carving ฝึกปั๊มฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าจะเอามาฝึก snap มาเลี้ยวมาอะไรจริงๆที่รุนแรงกว่านั้นมันค่อนข้างจะไม่อยู่นะเพราะว่าล้อมันค่อนข้างจะไม่เกาะพื้นนะครับเพราะว่าล้อมันแข็งแล้วก็มันเล็กแล้วก็ด้วยขนาด truck ที่มันแคบนะครับ balance ของเรามันก็จะ ยากขึ้นนิดนึงแล้วก็เนี่ย เจ้าตัว เขาเรียกว่าไงอ่ะไอ wheel base มันค่อนข้างจะแคบ มันก็จะยากสำหรับมือใหม่ ถ้าเป็นมือใหม่เลยเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำแบบนี้ครับ เพราะว่า ความสูงของมันสูงกว่า Surfskate ธรรมดาเยอะ แล้วก็มันจะลื่นหน้ามันเนี่ยมันจะแบบ ไหลเหมือนปลาไหลเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ เรียนรู้ยากนิดนึง แต่ก็ ถือว่าไม่ได้ยากมาก ก็ดีกว่าไอ้พวกที่มันแข็งมากทำให้เราแบบเล่นแล้วเบื่อ อันนี้มันจะลื่นทำให้เราปั๊มง่ายปั๊มสบาย ก็ประมาณนี้ครับ ความคิดผมสำหรับเจ้าตัว Surf Adapter Waterborne นะครับ ก็ดีครับสำหรับคนที่แบบไม่มีอะไรทำว่างๆอยู่ช่วงนี้โควิดนะครับ ต้องล็อกดาวน์เป็นช่วงที่ เราก็กักตัวอยู่คนเดียว เก็บตัวอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็หากีฬาอะไรทำไปนะครับ เพื่อสุขภาพด้วยแข็งแรงนะครับ ต่อต้านโรคต่อมีแรงต้านทานภูมิต้านทานกับโรคนะครับ แล้วก็ได้ออกกำลังกายได้เหงื่อครับ กีฬาเนี่ยเป็นกีฬาที่สนุกเราไม่ต้องบังคับตัวเองนะเพราะเราอยากเล่นเพราะว่าอะไรเราอยากจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปอวดเพื่อนๆนะครับ มันจะทำให้เรามีแรงผลักดันในการเล่นมากขึ้น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ